สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูสวนพริกนะคะนี่สวนพริกนะคะดกมากเลย เป็นสวนของพ่อนะคะ มีผักชีด้วยนะคะอันนี้ผักปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ ปลูกที่ไร่ข้าวนะคะ มันจะมีข้าวแล้วก็ไปดูกันอีกว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้คือเห็ดนะคะ ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อยู่ที่สวนนะคะรีบไปเก็บกันเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เห็ดน่ากินมาก น่าจะเป็นเห็ดไม้ไผ่นะคะ เพราะว่าจะออกตามที่มีไผ่ตอไผ่นะคะ ที่ตายแล้วนะคะ นี่อีกกองหนึ่งนะคะ ในส่วนของพ่อจะเป็นส่วนที่มีก้อนหินหรือว่าเป็นผานิดหนึ่งนะคะ แต่วิวสวยมากเลยค่ะ อันนี้เห็ดที่ขึ้นตามกอไม้ไผ่นะคะอันนี้ก็เห็ดเหมือนกันนะคะ เยอะมากค่ะ กองนี้มันจะดูเล็กหน่อยนะคะ รออีกวันสองวันถึงจะมาเก็บนะคะ ยังอ่อนๆขึ้นเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ชุ่มฉ่ำด้วยฝนนะคะ หลังฝนตกนะคะ ไปดูชุ่มฉ่ำมาก น่ากินมากนะคะค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ คลิปหน้าถ้าอยากให้เราพาชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ